สวัสดีครับวันนี้วันที่สามกุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว ชุด ออปชั่นนะครับสำหรับการที่จะทำ รถลิงก์นะครับของ BRXศูนย์หนึ่ง นะครับหรือ BRXศูนย์สอง นะครับทำให้เป็นช่วงล่างแบบด้านหลังเป็นแหนบนะครับเพราะว่าของเดิมๆที่เขามากับรถเนี่ย ของเดิมที่มากับรถจะเป็นระบบ เป็นลิงก์นะครับเป็นลิงก์อย่างนี้ ลักษณะเป็นเนี่ยลิงก์ นะ ก็ถ้าเกิดว่าบางคนอยากจะ ทำให้เราลดแต่งให้เป็นแบบคลาสสิกนะครับแล้วก็อยากจะลองดูว่าการใช้ช่วงล่างแบบแหนบเนี่ยมัน มันจะมีการวิ่งแล้วมันแตกต่างกับตัวลิงก์ยังไงนะครับหรือว่าคนที่เปลี่ยนกระบะด้านหลังหรือว่ามีของบรรทุกเยอะๆเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าใช้ตัวโช้คเดิมเนี่ยก็อาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับก็เปลี่ยนเป็นแหนบซึ่งก็ไม่ต้องซื้อรถใหม่นะครับเพราะว่าบูมก็ออกตัว ชุด ออปชั่นนะครับสำหรับ เปลี่ยนจาก ชุดลิงก์หลังนะครับเป็นแหนบนะครับ ด้านหลังนะครับก็ในนี้เนี่ยใน ชุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมต้องเปิดดูก่อนนะครับก็คือหนึ่งก็คือตัวแหนบของมันเนี่ยตัวแหนบเนี่ยที่เขามีมาให้เนี่ยก็จะมีสี่แผ่นนะครับมีแหนบสี่แผ่น แล้วก็ความยาวนะครับรูต่อรูนะครับรูต่อรูถึงก็คือหูแหนบถึงหูแหนบเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลใส่กับรถอะไรได้บ้างก็คือหลักๆก็คือชัวร์ๆก็คือ BRXศูนย์หนึ่ง นะครับหรือศูนย์สองนะครับ ก็ เขาจะมีแหนบมาให้สองฝั่งนะครับแล้วก็มีตัวที่สำคัญก็คือมีตัวเขาเรียกว่า ตัวตัวคานนะครับค้ำตัวเนี้ยตัวลิงก์ไว้สำหรับค้ำเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางทีเวลาเล่นเนี่ย เวลาเล่นแล้ว แล้วเวลาให้กระแทกขึ้นหรือประมาณ องศาขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการที่ตัวคานเนี่ยมันจะบิดมันจะขยับตัวได้นะครับก็จะมีตัวตัวออปชันของมันก็คือจะเป็นตัวเป็นลิงก์สองฝั่งนะครับเพื่อค้ำไว้ไม่ให้ตัวคานเนี่ย เปลี่ยนองเปลี่ยนองศาในการขยับนะครับเพื่อ เพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เพื่อความทนทานนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตัวแหนบเนี่ยก็มีแผ่นแหนบมาให้นะครับเป็นแหนบสองชุดแล้วก็จะมีตัวลิงก์ แต่ไม่ใช่ตัวลิงก์เป็นตัวหูแหนบซึ่งจับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้ด้วยนะครับพร้อมกับตัว น็อตที่เป็นเป็นบ่านะครับไว้สำหรับสอดเข้าไปในแหนบมันก็จะเวลาเวลาที่จะยืดยุบเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะ ให้ตัวได้นะครับแล้วก็แหนบเขาให้มาถึงสี่แผ่นนะครับเราก็อยู่ที่เราว่าจะ ใช้ กี่แผ่นนะครับอาจจะเป็นหลักๆก็คือใช้ตัวหูแหนบบนแน่ๆนะครับแต่ว่าตัวอีกสามแผ่นเนี่ยแล้วก็อยู่ที่น้ำหนักรถนะครับว่าเราจะ อยากให้รถเรามีอาการเป็นแบบไหนก็เลือกเอาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วก็ตัวสำหรับ BRX ศูนย์หนึ่ง เนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเวลาใช้ชุดแหนบนี่แล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้ชุดเดิมได้นะครับแล้วก็จะมีตัวในชุดเนี่ย ในถุงเนี่ยก็จะมีตัวเขาเรียก cross member ตรงกลางเนี่ยเป็นตัวตัว ตัวสำหรับยึดโช้คด้านหลังเนี่ย มีมาให้ด้วยอยู่ในชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกโช้คจะเป็นโช้คเอียงแบบนี้นะครับถ้าเกิดใส่เป็นชุดชุดแหนบเนี่ยโช้คก็จะโช้คก็จะเข้ามาอยู่นี้และเฉียงขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ มันก็จะมาใช่รูปทรงแบบนี้นะครับที่เป็น เอ่อเป็นแหนบนะครับ ก็ คุ้มค่าเลยนะครับในนี้เนี่ยก็คือรหัสของมันคือ BRLC เจ็ดศูนย์หกสี่ นะครับราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับท่านที่อยากจะเปลี่ยนช่วงล่างหลังนะครับแบบลิงก์ให้เป็นช่วงล่างแหนบนะครับ ก็ลองดูได้นะครับเพราะว่าตัวคานของ BRX ศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันก็จะมี ตัวยึดสำหรับใส่ลิงก์ก็ได้นะครับใส่แหนบก็ได้นะเพราะอันนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนช่วงล่างเป็นแบบไหนนะครับก็มีให้เลือกนะครับจะได้จะได้ไม่ต้องซื้อรถใหม่นะครับสมมติเกิดว่าอยากได้รถแหนบเอาวันวันดีคืนดีเราก็เปลี่ยนหน้าแหนบหน้าแหนบหลังหรือว่าแหนบเฉพาะแหนบหลังอย่างเดียวก็ได้ข้างหน้าเป็นลิงก์ก็ได้นะครับก็แล้วแต่หรือว่าจะเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังเป็นแหนบนะครับก็ไม่ต้องซื้อรถใหม่นะครับซื้อแค่ตัว option มันนะครับก็ อยากจะเปลี่ยนเป็นลิงก์เหมือนเดิมอ้าวก็เปลี่ยนได้โดยที่ไม่ต้องซื้อรถใหม่นะครับก็ถือว่า เขาก็ของบูมเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาลักษณะนี้ก็คือรถหนึ่งคันเนี่ย สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้หลายอย่างนะครับคานหนึ่งแบบความสั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้กว้างขึ้นแคบขึ้น โดยที่ไม่ต้องซื้อคานใหม่นะครับเขาก็จะมี option เสริมออกมานะครับ ก็ถือว่าคิดมาเผื่อใน อนาคตนะครับ ก็เราจะจะได้คือถ้าเกิดว่าอยากจะได้ คานกว้างก็ไม่ต้องซื้อคานใหม่ก็ซื้อแค่ option มันก็จะประหยัดไปอีกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชม ช่องทางของเรานะของเรามี ห้า ช่องทางในการติดตามนะครับจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ไลน์ เอช ดี Alien นะครับ ถ้าเกิดคุยกันทางไลน์ก็จะสะดวกนะครับ ก็จะส่งรูปมาได้นะครับ ว่าของเรามีอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ก่อนซื้อนะครับ ก็ผมเอนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ